ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการปูพลาสติกนะคะ แล้วก็เราก็จะเอากระถางนะคะมาวาง สี่มุมนะคะ ประมาณ 9 กระถางนะคะ ที่เราจะวางทับไว้นะคะ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่แสงแดดเยอะที่สุดค่ะ จุดที่แสงแดดเยอะที่สุดก็คือเราจะปลูกพืชที่ต้องการแสงมากที่สุดนะคะ ได้แสงตอนเช้าเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ากระถางเนี่ยเป็นกระถางนี้คือมันจะคมสักหน่อยหนึ่งเราต้องใช้ถุงมือในการยกนะคะ เพราะว่าใช้มือเฉยๆนี่บาดนะคะ คมมากเลยนะคะ คมมากจริงๆนะคะ ก็ใช้ถุงมือในการจับแล้วก็ยกนะคะ เราก็จะมาวางไว้4มุม แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง ผสมดินแล้วก็เอา มาวางเรียงกระถางก่อนนะคะ ก็คือเราจะลง กระหล่ำ เราจะลงกระหล่ำแล้วเราก็จะใช้เวลาปลูกเราก็กระหล่ำนี้จะมีปัญหาเรื่องหนอนกินใบนะคะหนอนจะเยอะนะคะ เราก็จะใช้บิวเรียนะคะ มาฉีดบ่อยๆนะคะ 2-3 วันฉีดทีนะคะ ก็มีมันเทศใส่กระถางนะคะ ลองไปทุกอย่างค่ะ ลองจนกว่าจะรู้ แต่ว่าถ้าใส่กระถางแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าดิน มันจะทำให้ต้นพืชสวยขึ้นนะคะ ก็มันไม่มีหญ้าด้วยเนาะ มันก็ดูแลง่าย แต่ครั้งแรกที่เราลงทุนนี้ก็อาจจะใช้งบประมาณสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องแรงของเรามันน้อยเนี่ย ใส่กระถางก็จะดี จะหนักตอนแรกๆก็คือเอาดินใส่กระถางผสมดินก่อนแล้วก็ใส่กระถางนะคะ พอเสร็จปุ๊บนี่พออยู่ตัวปุ๊บนี่เราเอามาวางเนี่ย การดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้น ถ้าปลูกเป็นหอมสดหอมแบ่งเนี่ย มันก็จะ ง่ายต่อการดูแลก็เดินผ่านก็พื้นที่ก็จำกัดอย่างนี้นะคะ ก็เราก็จะวางแผนแบบนี้ ส่วนที่เหลือเราจะไม่ได้คลุมนะคะ ที่เราทำแปลงไว้ที่เห็นเป็นที่โล่งๆแล้วมีสีขาวประปรายนะคะ ตอนนี้ค่ะเราเอาปูนขาวโรยไว้ได้สัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นการฆ่าเชื้อในดินนะคะ พวก ปูนขาวมันก็จะเป็นด่างเนาะ ก็จะ ฆ่าเชื้อในดินนะคะ ปรับสภาพดินไปด้วยนะคะ พวกโดโลไมต์อย่างนี้นะคะ ดินดูดินนะคะ เราก็เก็บนะคะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ คือเราจะเจอเศษแก้วอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเป็นบ้านคนอยู่มาก่อน เมื่อเป็นบ้านคนอยู่มาก่อนเนี่ย มันก็จะมีพวกขยะ มี เชื้อโรคเนาะ คนหลายๆคนอยู่ก็จะมีเชื้อโรค แล้วก็ยิ่งตัวบ้านอย่างเงี้ย เป็นห้องน้ำอย่างเงี้ย ก็มีเชื้อโรคเยอะนะคะ ก็มีมันต้อง 5-6 ปีแล้วนะคะ ที่เราปรับสภาพดินแล้วดินก็เริ่มดำนะคะ จากดินที่เป็นทรายนะคะ สีดินนี่คือขาวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดินเราก็จะเป็นออกโทนดำๆนะคะ เพราะว่าปุ๋ยที่อยู่ตรงนี้เยอะมาก เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกเยอะมาก แต่ต้นพืชยังไม่สวยดีเท่าที่ควรนะคะ แต่พืชน่ะดินน่ะดำแล้ว เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยคอกเยอะแล้ว แต่ถ้าขุดลงไปข้างล่างนั่นคือดินทรายนะคะ เป็นดินทรายล้วนๆเลยนะคะ นี้ก็คือเราปรับสภาพของหน้าดินแล้ว เป็นดินร่วนแล้วนะคะ เหลือเชื้อโรคในดินที่เราต้องปรับสภาพแล้วก็ศัตรูพืชนะคะ ตอนนี้เราก็ศึกษามาถึงขั้นนี้แล้วเราก็มาวางแผนแล้วว่าเอาพลาสติกใส่แล้วก็ทำแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พืชที่เราปลูกก็หลากหลายนะคะ ยังไม่ได้เน้นที่จะเป็นธุรกิจ แต่ถ้าเป็นธุรกิจก็คือ ในปีนี้เราทำได้นะคะ เพราะว่าดินเรา สะสมปุ๋ยมานานแล้วนะคะ ก็มาพอสมควรนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ฝรั่งใส่กระถางนะคะ เอา กะหล่ำห่อนะคะ ใส่กระถางนะคะ ก็มี หน่อไม้ฝรั่ง มีกะหล่ำห่อนะคะ แล้วก็มีโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่ก็คือ โรสแมรี่นี้กลิ่นมันจะ หอมๆฉุนๆนะคะ เป็นไล่แมลงแล้วก็รับประทานได้นะคะ ก็คือต้นลาเวนเดอร์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ต้นลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้เราก็ขยายพันธุ์โดยการ ชำแบบควบแน่นนะคะ ชำแบบควบแน่นนี้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำวันหลังนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาพูดถึงเรื่องการชำแบบควบแน่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ